ดีฮะวันนี้อยู่กับผมในเกม ที วี ชัวฮะ World of Tanks blitz วันนี้หลังจากผมเล่นเที่ยวคันนี้มาเนิ่นนาน ในที่สุดผมก็ได้มาแล้วหนึ่งคัน คันที่ผมอยากได้มากที่สุดมันมาจากหนังไอ้เรื่องไอ้เนี้ยฟูรี่อ่ะเออ เป็น เอ็ม โฟร์ อะไร A อี สี่ เอ แปด ใช่ไหม เอ แปด อี สี่ เหี้ยอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ มันก็มีชื่อบอกนี่มา เอ สาม อี แปด <laughs> พูดผิด โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นคันนี้กันนะ ซึ่งไม่รู้ผมจะตั้งใจเล่นหรือเปล่า ถ้าใครเห็นผมตอนเล่นแบบ เล่นแบบไม่อัดนี่คือผมเล่นไปงั้นๆนะ ดูคลิปไปด้วยเล่นไปด้วยฝีมืออาจจะไม่เท่าไหร่ ผมไม่รู้อ่ะ บางคันมันก็เล่นดี บางคันก็เล่นไม่ดี ถ้าใครจะมาสายญี่ปุ่นผมแนะนำสายรถถังหนักนะ ดีจริง ไอสายอิชิสายไม่ใช่โตทุยไม่ใช่โฮลี่นะ สายเนี้ยสายจูโตะสายจูนุอ่ะ เออ ถึกถึกจริง โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นคันนี้ละ ดูต้นแบบฟูรี่ผมเรียกมันว่าฟูรี่แล้วกัน เอ็ม โฟร์ E เอ แปด E E สี่ E A สาม E แปด พูดผิดตลอด ชื่อมันยาวผมเรียกฟูรี่อะ มา อันนี้ผมอยากได้ตั้งแต่ยังไม่ ตั้งแต่เพิ่งเล่นเกมอะ เอาจริงๆที่ผมมาเล่นเกมนี้เพราะอะไรไหมผมดูหนังเรื่องอันนี้ไปฟูรี่นั่นแหละ ผมก็เลยเฮ้ยเหี้ยไปเกมทุกถังอะไรเล่นบ้างวะ แล้วมันมีในโทรศัพท์ด้วย โอเค นี่ผมมันจะมาเงียบๆหรือเปล่า ดีเปล่าวะ ทุกคนอยากให้ผมแหกปากหรือเงียบๆก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ ว่าชอบชอบให้ผมเล่นแบบไหน ผมจะเล่นให้แบบนั้น แต่ถ้าพูดถึงรถถังว่าเฮ้ยพี่เล่นถัง tier สิบ tier อะไรคือรถมันยังไม่ได้ไง ก็ ไอ้คันนี้ดีมากนะไอ้ เค วี เค วี ทู เนี่ยเห็นคนเล่นมันยิงแรงชิบหายไปวอดใน tier หก ยิง tier ต่ำกว่านี่เละเลยนะ รถเกินครึ่งอ่ะ เออ ง่ายๆ ยิงเกือบเกือบตายอ่ะ ถ้าโดนล้างนี่เรียบร้อยนะ ผมบอกเลย คันนี้มันดีจริง เค วี ทู อะไรเอ้ยยิงไม่โดน เอาไปจะเฮ้ยกึย ยิงไม่โดนเฉยอะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เปี้ยงโหผมคลิกเมาส์รัวเลย คลิกคลิกเมาส์รัวเออตาย โอเคโอ้โห เฮ้ยไม่มีรถถังโอ้ยเฮียผมโดน เฮ้ยผมโดนกี่ครั้งกี่ครั้งแล้ววะทำไมเลือดเลือดลดเล็กเฮ้ย เฮ้ยผมโดนโดนรัวเลยเหรอตรงนั้นอะโอ้โหตายแล้วแหละ ครั้งแรกก็ตายเลยเป็นกรรม แป๊บหนึ่งฮะโอ้ยหลบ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 ก่อนไอ้เหี้ย มันยิงจากด้านนู้นโอ้โหโอ้โหตายเลย ผมลืมมอง เออตายคันที่สองหรือคันแรกวะ ตายแล้วตายแล้วดูเพื่อนดูเพื่อนเล่นนะแม่น เปลี่ยนมุมมองแป๊บโอ้โหรถถังพิฆาตซุ่มยิงโอ้โห รถถัง รถถังยืนรถรถถังนิ่งมาเยอะอะไม่มีตัววิ่งอะ แป๊บหนึ่งฮะรถถังเบาของเราอยู่ไหน โอเคผมจะมาดูรถถังเบาเล่นละกัน เอ้ยจะเล่น จับง่ายเลยอัด ตอนอัดนี่มัน <laughs> รถผมอัพอัพแค่อย่างเดียวอันแรกตังค์ไม่พอ ไม่ผมจะเก็บไว้ จากอัพคันอื่นเนี่ยแต่ตังค์มันโอ้โห ถ้าไม่ขายรถนี่คือแบบโอ้โห ตังค์นี่มันได้ยากมากต้องเล่นบ่อยจริงครับเกมนี้ ยิงเออ โคตรเท่ นี่คือความหวังของประเทศชาติเพื่อน คนที่ฉลาดมากนะคนที่เล่นแล้วรถถังเบาเนี่ย ไอ้ แปดสิบสามเนี่ยคุณอะไรเนี่ยคุณ อะไรวีโอ โวอะไรไม่รู้เหมือนกับเนี่ยโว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 ยาห้าอะไรเนี่ย <laughs> ผมอ่านไม่ใครอ่านออกก็ ก็บอกผมที โอเคเอ้ยเอาวะโดนสวนมาสองร้อยสิบเจ็ดยิง รถเขาแรงกว่าวะรถถังเบา ประสิทธิภาพคล่องนะแต่ว่ายิงก็ ยิงไม่ถึงขั้นที่จะแรงมากนะ สองร้อยต้นต้นเกียร์เจ็ดยิงได้สองร้อยต้นต้นผมถือว่าเอ้ยแต่มันคูดาวไว น่าจะใช่อ่ะเออโดนโอ้ยเอาว่ะ คันนี้มันมาว่ะโอ้เท่ด้วยอ่ะสียังสวยเอ้ยฉัน เฮ้ย เกินไปผมตายคนแรกไอ้เหี้ยไม่ได้ช่วยทีมเหี้ย ชนะเฉย ฟุก รู้เขารู้ผมอัดคลิปวะ <laughs> ไม่ใช่หรอกแม่ เอ้ยต้องหลายไม่ไม่ไม่หลายคนหรอกเดี๋ยวผมถ้าใครสงสัยว่าเอ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ตัดแบบให้มันหนุกๆคือแบบ คอมมันกาก ผมโทษทีแล้วกัน สนับสนุนผมได้ในการกดซับเนี่ย <laughs> พูดไป เขาเรือหนึ่งคันแปลว่าเราชนะคะแนนใช่ไหมเนี่ย โอ้แต่ยังไงก็ชนะอยู่แล้วฮะ เพราะว่า สี่ต่อหนึ่ง ไม่น่าพลิกกลับมา ไม่น่า top five ขนาดนั้น <laughs> โอเค ต่อเลย อย่าได้เสียเวลา ผมจะเร่ง ทำคลิปอัดรวมไว้ก่อนนะ คลิปเริ่มไม่มีแล้วในช่อง <laughs> กันล้างบ่อยเหลือเกิน ใครเห็นผมกดกันล้าง ใครชอบดูเกมโมบ้างก็ดูได้นะ ดูได้ ดูเลย โอเค ชอบรถถังก็ต้องลองหน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อย ได้จะเล่นเลย นานทีได้คันหนึ่ง <laughs> ผมไม่ค่อยเล่นเลยแหละประเด็นก็คือเล่นแพ้บ่อยไง ผมพูดเลยแพ้บ่อยจริงๆ ถ้าผมไม่เอาคันที่แบบถนัดมาที่อัพเยอะๆมานี่ความเสี่ยงที่จะแพ้เยอะมากอะ เนี่ยผมก็จะเล่นอะไรนะ เล่นจิริใครอยากเห็นผมเล่นจิริก็เมนมาได้นะ ผมเคยอัดไปแล้วมั้งแต่ไม่ได้อัดแนะนำคันไปไง โอเค มาดูคันนี้กันประสิทธิภาพคือกูดาวรถถังประเภทงานนะ กูเดินมาทำไมตรงนี้ กู เดินนี่ กูวิ่งมาทำไมตรงนี้รถ โอ้แล้วรถโคตรช้าอะคือแบบ ผมยังไม่ได้อัพไง มันไม่ใช่ประสิทธิภาพของรถมันเราจริงๆอะ คือมัน ผมยังไม่ได้อัพมันก็เลยช้าอย่างงี้ อัพเพิ่มความเร็วแล้วยุทธภัณฑ์ผมไม่ได้ใส่มาเลยสักอันนะ กระสุนผมก็ไม่ได้ใส่มา ซึ่ง มันเปลืองตังค์อะ ผมก็จะเดิน โอ้โหคันนี้อย่าเพิ่งชนผมเลย ผมโมผมโมร้องอะอย่าเพิ่งชนผมเลย ผมยึดยึดยึดตรงนี้เฮ้ย มันเห็นผมตรงไหนอะ เอ้ย มันยิงจากทางนู้นเพื่อน อย่างน้อยมันก็ได้ระเบิด มันนะแม่หมกหมกหมก มันรู้แล้วเพื่อน ต้องดูรอบข้างมัน โอเค รอบข้างไม่มานะ ไม่รู้มันเปลี่ยนจุดยิงหรือเปล่า ผมจะวิ่งยิงดีวะ แป๊บนึงแป๊บนึง ข้างบนจะซวยเอาแป๊บนึง ผมไม่ค่อยได้ไม่มีผลงานเลยว่ะ อะไรวะ ไม่ได้เล่นนาน ฝีมือแบบหายไปเลยอ่ะ จริงๆ อะไรเนี่ย ตรงนี้ดีกว่า โอเค ไม่โดนยิงก็ได้ยิงแล้ววะ มาตรงนี้อ่ะ เปี้ยง ร้อยสี่สิบเอ็ด ไอ้เหี้ย โคตรเบาเลย เอายังกระตดเลย แป๊บนึง คือโอ้โห ไม่ได้ยิงเลยอ่ะ อีกคันหนึ่งอยู่ไหนวะ วิ่งหาแล้วกัน โอ้ยวิ่งช้า ผมจะเปลี่ยนไปเรื่องรถถังเบาแล้วเนี่ย ถ้าอย่างนี้ทานช้าเกินเจอแล้ว อุ้ย ไอ้ยิงขึ้นฟ้า พ่อมึง อื้อหือ พยายามจะ พูดน้อยไม่พูดคำหยาบแล้วนะแต่พูดน้อยมันก็แบบเอ้ย พูดน้อยโอ้โหโดนตีนนะครับเอ้ยทำ damage ไม่ได้เลยอะ โอ้เดี๋ยวไปจะจะเฮ้ยจะหน่อยอีกอ่ะ เอาจบสิครับ เอาเรื่อง เอาไม่ไม่คลิปนานเกินไปผมขออีกสักตาแล้วกัน มาด้วยอารมณ์ไอ้อยากนอนเต็มทีเลย โอ้ยชัยชนะ เดี๋ยวไม่ไม่ได้คาดหวังเลยอะเดิน อยากจะอัพอยู่นะแต่ว่า เฮ้ย โอโอเคโอเคได้ฮะหมื่นได้อยู่ ถือว่าเรามี damage อยู่เลยได้ตังค์หน่อยหนึ่งเนี้ย โอเคยังไม่รับไปเล่นต่อฮะ ไปดูผลิตภาพตานี้ ขอชนะอีกสักตาได้ไหม เจเทดูโอ้ของเรามีบาซูโซ่เฟอร์รี่เอ็ม หกนะ ออบเจกต์สองดีสี่ฮะซูหนึ่งร้อย เอ เอ็ม เอ็กซ์ อี เอ เอล ซี บริดนะ สแตฟ เอ็ม สี่สิบสองแคท มันอ่านอะไร นาทอนหรือนา นาทอนแหละ หรือนาชอนวะ ผมไม่รู้เหมือนกันภาษาอังกฤษ เป็นไง เขาว่ารถอะไรนะ รถที่ไทยมีคันแรกเป็นของอันนี้ป่ะ ได้มาจากฝรั่งเศสป่ะ น่าจะจำไม่ผิดน่าจะได้มาจากฝรั่งเศสนะ โอเค ถ้าผมติดตามสงครามผมอ่านประวัติสงครามโลกโคตร ไม่ได้อ่านหรอกเปิด YouTube ดู ก็เป็น ประวัติที่น่าสนใจนะเด็กๆรุ่นใหม่ควรไปหาดูได้นะ ถ้าสอบนายสินนี่เขาจะถามแน่นอนนะ <laughs> สำหรับใครที่เป็นอยากอยากเป็นทหาร อยากเป็นนายก <laughs> ไม่ใช่ จ้าจ้ากูเจอแล้วหนึ่งหนึ่ง อู้ยิงไม่เข้ากันหนึ่งลบเลยโอ้โห เฮ้ยมันผมยิงมันไม่เข้าแล้วเหมือนยิงภูเขาไหนโล่กูเที่ยโล่อย่างเยอะเลยโอ้ยิงไม่โดนพ่อมึง กูยิงไม่โดนหลายรอบมากเลยตั้งแต่กลับมาเล่นเนี่ย ให้ตายเถอะ โอ้โห โอ้ แม่งโล่หนาเกิน แค่เทียหกเหมือนกันแม่ง ข้างหน้ามันมีแต่หนามันมีแต่โล่ข้างหน้าวะไงดีวะผมอ้อมหลังไปยิงแล้วกันไม่ได้วะไปข้างหน้าผม ผมเสียเปรียบเลย ยิงตรงนี้อย่างน้อยกูได้หนึ่งพันแล้ววะ มา ได้หนึ่งพันแล้ววะชนะก็พอแล้วไอ้เนี้ย อะไรมากมาย โอเคโหเฮียเพื่อนกูยิงได้ครึ่งหนึ่งของเพื่อนไอเวน กูควรดีใจไหม หือ ควรดีใจไหม โอ้กูว่าอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมนั่นนึงอยู่ข้างนอกนู่น เวียนกรรมแล้วรถก็ยิ่งจะช้าอยู่ มันไม่ช้าหรอกนะจริงๆรถถังกลางเนี่ยมันก็ได้อยู่นะแต่ว่า อะไรเนี่ยเหรอ เพราะว่าผมไม่ได้อัพมันเลยยังไงล่ะ กูพูดแต่ไม่ได้อัพนั่นแหละ อย่างน้อยได้ยิงนะอย่างน้อยได้ยิงนะ เอ้ยเอ้ยเจอผมแล้วมันเจอโอ้ยก็เลยยิงก่อนด้วย นี่ไงสวนกลับไปสิอุ้ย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 คันนี้มานะ ผมต้องผมเดินสู้เลยแล้วกันงั้นเพราะว่าผมอยู่ตรงนี้ผมตกเป็นเป้าแน่เหลือสองคันเอง จะยอมตายอย่างนั้นเหรอ อุ้ยไม่โดนไอ้เหี้ยอะไรครับเนี่ยเออ ไม่ก็ผมจะตาย ชุรักใครได้ยิงก่อนคนนั้นชนะเปี้ยงโอ้โหยิงไม่เข้าโอ้ อุ้ยโอเค เพื่อนจ๋า จัดการให้เราหน่อยนะ โอ้โอ้โอ้คันนี้ เอาเรื่องนะเอาเรื่องไปเอาเรื่องไปยิงมันเลยเพื่อน อะไรอะใช่เลยอะมาข้างหลัง ยิงมันเลยเพื่อนนี่ไง เออสิบห้าโอ้ยยิงเบาเหมือนกันนะเนี่ย ยิงมันเลยเออ แรงสุดน่าจะ ที่ผมเคยดู tier หกนี่น่าจะ tier ห้า tier หกนี่น่าจะ เค วี ทู แรงจริง ที่ชนะสามตาติดว่ะ โอเค ไหนดูสิ โอเค หมื่นหนึ่งเท่าเดิม แต่พัง <laughs> รถกูพัง ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ ฟูรี่อ๋อก็มาดูว่าสิบห้ามันเป็นยังไงอะ ก็คันนี้ผมเต็มสิบนะ ให้ไป เจ เจเจไปไปเจ็ดคะแนนแล้วกัน มันคล้ายๆไอ้นี่เลยเว้ย เอ็ม โฟร์ Sherman เลยเว้ยแต่มัน น่าจะมีเกาะที่หนากว่าแต่ตรงนี้มันแอ่งมันยิงง่ายนะตรงนี้ มันต้อง มันมันเล่นเหมือน เอ็ม โฟร์ Sherman เลยเว้ยถ้าใครเล่น เอ็ม โฟร์ Sherman ถนัดมาเล่นคันนี้น่าจะได้อยู่อะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงนี้ใครชอบก็ มาเล่นกันกดไลค์กด subscribe ผมด้วยไปละ บ๊ายบาย